เดี๋ยวนี้เหมยนอนเร็วสุดกี่โมง ตีสองครึ่งค่ะ <laughs> คือมันนอนไม่ได้จริงๆ ส่วนใหญ่เราจะแบบว่า นอนประมาณแบบตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่งถ้านอนที่นี่นะ แล้วเราก็จะ รู้สึกว่าเรา หลับแต่หลับไม่สนิท แล้วเราจะตื่นมาประมาณแบบ ไม่สิ หมายถึงเราอะเข้านอนหลับแบบปิดทุกอย่างประมาณตีหนึ่งครึ่ง แล้ว คิดว่า น่าจะเริ่มแบบ กลุ่มๆเหรอ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่คำนี้ เขาเรียกว่าอะไร คือแบบเริ่มเข้าสู่ภวังค์ ประมาณตีสองครึ่ง แล้วตื่นมาอีกทีประมาณตีสี่อะไรเงี้ย แล้วก็จะไม่นอน แล้วก็ น่าจะนอนแบบประมาณแบบเช้าๆ แล้วก็ตื่นแบบเกือบเที่ยงอะไรเงี้ย ไม่เคยถึงเสียงนาฬิกาปลุกแชมพูย่าหรอ ขอร้องเลยคนที่ไม่ได้นอนทั้งคืนแล้วต้องมานอนแบบ คิดว่านะประมาณแบบ6 โมง ถึงเที่ยงอะมีเวลานอนแค่6 ชั่วโมงแล้วต้องมาตื่นเพราะนาฬิกาปลุกแชมพู คือแบบ เรานอนไม่หลับใช่ไหมช่วงนี้ถ้านาฬิกาปลุกน้องดังปุ๊บเราจะปลุกน้องเลยว่าแชมพูตื่นเลย ถ้าไม่ตื่นก็ไม่ต้องปลุก <laughs> เก็ตว่าแบบคนมันไม่ได้นอนอะ <laughs> อะไรอย่างนี้ หนูใส่ที่คาดตาหนู ก็ช่วยดีกว่าไม่ปิดแต่ก็ <laughs> ไม่ได้ช่วยขนาดนั้น แต่วันเนี้ยเรา ไปออกกำลังกายมาแล้ว วันนี้เราออกกำลังกายตั้งแต่6 โมง ก็ แค่ชั่วโมงครึ่งเองนี่นะ นั่นแหละก็คิดว่าคืนนี้หวังว่าจะหลับนะคะ ก็ ออกกำลังกายแบบ หนักมาก